ลูกศิษย์ private ของเนยคนหนึ่งนะคะ ชื่ออันดาค่ะ อันดามีปัญหาเรื่องการนอนไม่หลับ เขาได้ชอบคิดฟุ้งซ่าน คิดกังวลเรื่องนู้นเรื่องนี้ ทุกครั้งก่อนนอน เขาคิดเรื่องงานของเขาที่คาราคาซังไม่เสร็จสักที หมกมุ่นกับเรื่องการทำธุรกิจที่ยังไม่ปังยอดขายตกลง เขาโทษตัวเองที่ดูแลครอบครัวได้ไม่ดี เพราะลำพังชีวิตเขาเองเนี่ยยังเอาไม่รอดความคิดเหล่านี้เนี่ยมันมารบกวนจิตใจเขาก่อนนอนทุกวัน มันทำให้เขารู้สึกว่าเขาเนี่ยไม่สามารถจัดการชีวิตของตัวเองได้เลย เขารู้สึกเครียดค่ะ นอนไม่หลับติดต่อกันมาเป็นเดือนเลยนะคะ พอคนเราเนี่ยมันไม่ค่อยได้นอนใช่ไหมคะ ร่างกายเนี่ยมันก็เลยทรุดโทรมตามลำดับเลยค่ะ และเขาก็พบว่าประสิทธิภาพการทำงานของเขาเนี่ยมันก็ค่อยๆแย่ลงแย่ลงการเงินในธุรกิจก็ล่อยหลอลงล่อยหลอลง เพราะเขาเนี่ยไม่มีสมองที่จะไปคิดไอเดียอะไรเจ๋งๆใหม่ๆได้เลยค่ะ เวลาไปถึงที่ทำงานเนี่ยใครก็มาชวนคุยเรื่องงานหรือมาถามงานเขานะคะ เขารู้สึกว่าตัวเองนี่มันอ๊องๆเหมือนพูดไม่รู้เรื่องค่ะ พูดกับคนอื่น คนอื่นก็งงๆนะคะ ตัวเขาก็งงๆคิดอะไรไม่ออก สมองเนี่ยตันอยู่ตลอดเวลา เขาเลยรู้สึกว่าเฮ้ยนี่ฉันเป็นอะไรวะเนี่ยทำไมสมองมันตื้อมันตันเฉื่อยชาได้ขนาดนี้นะคะ อันดาเนี่ยต้องไปหาหมอค่ะ เพื่อรักษาอาการนอนไม่หลับของเขา แต่อันดาก็พบว่าไอ้ยาที่เขากินนะคะ ช่วยเขาได้แค่ในระยะสั้น แต่พอเลิกกินยา เขาก็กลับมานั่งคิดว่าไอ้ความเครียดแล้วก็ความฟุ้งซ่านของเขาเนี่ย มันก็ยังคงตามหลอกหลอนเขาอยู่ ตอนแรกอันดาไม่ทันได้สังเกตตัวเองค่ะจนเพื่อนที่ทำงานเนี่ยเริ่มมี reaction แปลกๆ เริ่มแบบตีตัวออกห่าง พอจะเดินเข้าไปร่วมวงสนทนา เพื่อนๆเนี่ยจากที่เคยเมื่อก่อนนะคะ เคยแซวเล่น กลับรู้สึกว่าทำไมเข้าไปแล้วเหมือนทุกคนเงียบๆ วงแตกอย่างบอกไม่ถูกค่ะ อันดาเริ่มรู้สึกชีวิตเหมือนอยู่ตัวคนเดียว เขาก็เลยยิ่งเครียดหนักค่ะ เพราะรู้สึกว่าตัวเองมันไม่มีค่าเลยขนาดนี้ ไม่ได้รับการยอมรับจากเพื่อนๆ หรือแม้แต่คนในครอบครัวที่ใกล้ตัวเขามากที่สุด คนส่วนใหญ่นะคะ เวลาเห็นใครเครียดเยอะๆเนี่ย เขาไม่มีใครอยากอยู่ใกล้ไม่อยากคุยด้วยหรอกค่ะ อันนี้เนี่ยเนยเจอมาจากประสบการณ์ของตัวเองเลยนะคะ เนยสังเกตค่ะว่าเวลาที่เนยเครียดๆนะคะ เหมือนมันมีรังสีอำมหิตแผ่กระจายเป็นเงามืดไปยังคนรอบข้างจากเพื่อนเนยนะคะ ที่ปกติแล้วเนี่ยเข้ามาทักทายคุยเล่นคุยกระจุกกระจิกสนุกสนานนะคะ เขาก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้ไอ้เนยมันแปลกๆว่ะ ไม่อยากคุยด้วยรังสีอำมหิตมันแผ่ขยายซะจนน่ากลัวนะคะ อารมณ์ของเพื่อนนะคะ ประมาณแบบฉันขออยู่ทางนี้ดีกว่า ไม่อยากไปยุ่งกับมัน ขี้เกียจไปฟังปัญหามันบ่นด้วย เบื่อมาก อันดาก็เลยคิดได้ค่ะว่าถึงเวลาแล้วที่ต้องตัดสินใจทำอะไรบางอย่างสักทีเพื่อแก้ปัญหานี้ค่ะ อันดาเลยเลือกนะคะที่จะมาปรึกษากับเนยนะคะแบบ private เพราะอยากแก้ปัญหาเนี้ยมันเป็นปัญหาที่เขาเนี่ยไม่กล้าบอกใครค่ะ และเขาเนี่ยก็อยากได้รับความยกย่องจากคนรอบข้างค่ะ หลังจากที่อันดาเนี่ยได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้เนยฟังนะคะ เนยก็เลยแนะนำอันดาไปค่ะว่า อย่างแรกเนี่ยก็คืออันดาเนี่ยต้องเอาความคิดลบๆ ความคิดที่มันฟุ้งซ่านตอนนี้ออกจากหัวก่อน เพราะชีวิตของเราเนี่ยมันไม่ต่างอะไรกับการจัดห้องเลยค่ะ ถ้าเราอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น เราก็ต้องเคลียร์ไอ้พื้นที่ในหัวของเราออกซะก่อน ให้มันโล่งก่อน เพื่อที่จะได้รับสิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ หลังจากที่อันดาเริ่มจดบันทึก โดยใช้เทคนิคพิเศษที่เนยให้ไป อันดาบอกค่ะว่าเขาเนี่ยสามารถจัดการความคิดต่างๆได้ดีขึ้นมากอันดาบอกว่าเขาสามารถจัดการความคิดที่มันฟุ้งซ่านที่เมื่อก่อนนะคะ มันเคยลอยไปลอยมาอยู่ในหัวเขาได้ค่ะ เขาค่อยๆสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น อย่างเรื่องที่เด่นชัดที่สุดเลย ก็คือเรื่องของการนอน อันดาถึงขั้นโทรมาขอบคุณแล้วก็ร้องไห้น้ำตาไหลพราก เขาบอกเลยค่ะว่าเขาไม่เคยคิดเลยนะว่าชีวิตเนี้ยเขาจะมีวันที่เขาได้นอนหลับเต็มอิ่มเขาเนี่ยไม่ต้องกินยาช่วยนอน และไม่ต้องไปหาหมอประหยัดเงินเนี่ยค่ะ ที่ไปหาหมอได้เดือนละหลายพันเลย คนที่เคยมีความคิดฟุ้งซ่าน ชีวิตเหมือนโดนหลอกหลอนทุกวันทุกคืน ทำให้เขาตื่นมาใช้ชีวิตแบบ productive มากขึ้น อันดาเนี่ยลองทำ sleep tracker ตามที่เนยแนะนำเพื่อพิสูจน์ว่าไอ้ผลลัพธ์ของตัวเองเนี่ยมันดีขึ้นหรือไม่นะคะ ในทุกๆวันเขาจะแบ่งเวลาแค่ 3 นาทีเท่านั้น จดบันทึกเวลานอนของตัวเอง และเขาก็พบว่าจำนวนชั่วโมงการนอนของเขาเนี่ยก็ค่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆ จากเมื่อก่อนนอนวันละ 2-3 ชั่วโมงไม่เกินนี้นะคะ เพิ่มมาเป็น 6-7 ชั่วโมงได้เยอะมากเลยนะคะตอนนี้เนี่ยชีวิตอันดากลับมาเข้าที่เข้าทางมีความสุขค่ะ เขาเริ่มได้รับการยอมรับจากสังคม มีเพื่อนดีๆคอย support และทำให้ผลงานของเขาเนี่ยก็ค่อยๆโดดเด่น จนล่าสุด 3 วันก่อนนี้เองค่ะ เขาโทรมาเล่าให้เนยฟังนะคะว่าเจ้านายของเขาเนี่ยกำลังจะให้โปรเจกต์อันใหม่ที่เขาอยากทำมาก เจ้านายบอกเขาอีกนะคะว่าถ้าทำสำเร็จนะมีโอกาสมากเลยนะคะที่เขาจะได้รับการโปรโมทหรือว่าเลื่อนขั้นนั่นเอง ส่วนเรื่องธุรกิจของเขาเนี่ยก็ค่อยๆมีรายได้กลับมาจากที่ยอดขายนะคะตกลงฮวบฮาบ เขาพบว่าตัวเองเนี่ยมีไอเดียใหม่ๆ แล้วก็มีการคิดสินค้าแล้วก็บริการใหม่ๆ เพื่อช่วยลูกค้าเขาได้อย่างดีขึ้นค่ะ อันดาไม่เคยเชื่อนะคะว่าแค่การทำสิ่งเล็กๆทุกวันวันละ 3 นาที การนั่งลงคุยกับตัวเองพร้อมสมุดปากกา และทำตามคำแนะนำง่ายๆของเนยนะคะ มันจะเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ในชีวิตของเขาได้ขนาดนี้ เนยเลยขออนุญาตอันดานะคะ อยากจะเอาเรื่องราวของเขาเนี่ยมาแชร์ให้กับคนอื่นฟัง ที่ตอนนี้อาจจะกำลังรู้สึกแย่เพื่อเป็นแรงบันดาลใจนะคะ เพราะสิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่ว่าเราเนี่ยจะแก้ปัญหานี้อย่างไรค่ะ แต่สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยมันคือการตัดสินใจค่ะ ว่าฉันเนี่ยจะไม่กลับไปใช้ในชีวิตแบบเดิมใครที่มีปัญหาเช่นเดียวกับอันดา ก็ลองเอาเทคนิคนี้ไปปรับใช้ดูนะคะ หรือถ้าใครที่ตัดสินใจแล้วและอยากให้เนยเป็นที่ปรึกษาก็ทักมาได้เลยค่ะ